สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วันที่ 10 ของการถ่ายรูปรับปริญญาให้ครบทุกจังหวัดในประเทศไทย และเราอยู่ที่ อยุธยาครับ และวันนี้เรา กำลังจะเริ่มเก็บภาคกลางกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปกันเลยดีวะ
ในที่สุดเช้าวันสดใสนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับคุณปลาย
อยุธยาครับ
แล้ววันนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะไล่ล่าภาคกลางนะครับผม ดังนั้นเราก็เลยจะต้องแต่งตัวให้เข้าธีมนิดนึง ผมก็เลยแต่งชุดนี้มา
ไม่เป็นไรครับ
ชุดนี้แหละครับผม
ปิดกล้องละนอนต่อได้เดี๋ยวเขารู้ กูหลอกมึงกูยังถ่ายอยู่
หลอกอยู่ หลอกอยู่เฮ้ย กูกำลังโดนเธออย่างนั้นเหรอ ไม่นะ
ตอนนี้เวลา
5:07
5:07 วันนี้ แผนการเราคือเก็บแถบภาคกลางให้หมด
หมดเลยอ่ะ
พยายามให้ได้มากที่สุดอะเดี๋ยวมาหาอะไรกินก่อนอยากกินอะไรอ่ะ
กินอะไรก็ได้ที่มัน ทำให้เรา บรรลุธรรมได้
กินขี้ ไปที่แรกกันก่อนวันนี้เราไปอยุธยาอ่างทองสระบุรีลพบุรีสิงห์บุรีชัยนาท
ก็ต้องรีบกันไหมล่ะ
หาแล้วตอนนี้ไปแล้ว
ไปกันเลย ถ้าพร้อมแล้วก็
ไปเดี๋ยววะ
ก็ ขับรถวนเล่นมาสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเจอตรง มันเป็นเหลี่ยมคลองขนมจีนที่น่าสนใจมากแล้วก็ไม่วุ่นวายดีแถวนี้ กูว่าเราถ่ายตรงนี้แหละเพราะว่าจะได้ออกไปจากอยุธยากัน
ออกไปจากเมืองคนหลายใจ
เฮียคนละเมืองกันอีกควายไปเราไป ทำภารกิจที่ใหญ่เลย
ซิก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 
หัวชนขารถแล้วมึงไปชนหาพ่อ
พ่อใช่ไหม พ่อครับ สวัสดีครับผมที่ครับนี่คือที่จังหวัดอยุธยานะครับ
ครับผม
เป็นจังหวัดที่33 และวันนี้วันที่ 10 ของการถ่ายรูปรับปริญญาให้ครบทุกจังหวัดในประเทศไทย และเราก็
มาครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดที่33ของประเทศไทยเลยคือ
พูดไปแล้วไอ้ห่า
ขอโทษครับผมเพิ่งตื่น
เอาละครับผมเราก็อยู่จังหวัดที่ 33 แล้วนะครับผม
มาอันเรากันดีกว่า
เข้าอย่างเงี้ย
ไหนตรงไหนครับดูดิ โอ้โหแค่นี้เอง
โอ้ยไม่คุ้มแล้ว
เอาละครับผม นี่เห็นกันไหมครับผม เห็นไหมครับ
ตอนนี้เราอยู่กันหน้าวัดสุธาโภชครับแล้วข้างหลังเรานี่ก็เป็นเขาเรียกว่าคลองขนมจีน ที่นี่มันมี story ที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจก็คือ แต่ก่อนคลองนี่มันจะเป็นแบบมีปัญหาแบบเรื่องแบบคุณภาพน้ำเลยจนมันมีโครงการของคล้ายๆเป็นโครงการ CSR ก็คือโครงการเพื่อแบบเพื่อชุมชน อะไรเงี้ยของบริษัทน้ำดื่มแห่งหนึ่ง
อืม อ่าครับผม
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าองค์กรที่แบบพิทักษ์สัตว์ป่าของคือ WWF อะครับเดี๋ยวเราขึ้นชื่อองค์กรนี้ไว้
อืม
มนุษย์เราอะ สามารถที่จะบางคนบอกเฮ้ยเรื่องความยั่งยืนมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นไปไม่ได้มันมีจริงนี้ใช่ปะแต่อันนี้เป็นข้อพิสูจน์ว่าเฮ้ยมนุษย์เราสามารถเขาเรียกว่าแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้จริง
อ่า อืม แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สามารถแบบหลอมรวมกับวิถีชีวิตชุมชนได้อ่า
ใช่ใช่ นี่เป็น story ที่น่าสนใจมากของจังหวัด อยุธยา
อืม
เหตุผลมันคือจริงๆอะ ตรงนี้มันมีประกวดถ่ายรูปเว้ยเราเลยมาถ่าย
เพื่อที่จะ
เอาไปส่งประกวดประมาณนั้นแหละเหตุผลหลักๆจริงๆไม่เกี่ยวพูดไปมันกูเพิ่งไปอ่านมาสัก ไม่ถึงอาทิตย์เนี่ย อันนี้คัดออกไปกันไปวันนี้ไปเริ่มถ่ายรูปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปหามุมตรงนู้นก่อน
ไปเริ่ม
ไปเลย
ว้าว 1 2โอเคครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันตรงนี้ เรียบร้อยครับอยุธยา เกมเร็วครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันแล้วก็ดูว่าต่อไปจะเป็นที่ไหนนะ ไปกันเพื่อน โอ้ยมาอยู่อยุธยานี่มาถึงที่จริงๆครับ
แดกกับก๋วยเตี๋ยวอะ
แดกแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยแดกมา 3-4 มื้อแล้ว
ไปกินข้าวกันเติมพลังให้ชีวิต มาถึงอยุธยาต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยากากหมูกับแคบหมูแม่งอร่อยสัตว์มึงลองชิมดูมึงลองชิมดู ไปกันต่อครับ และตอนนี้เรา อยู่กันที่จังหวัด อ่างทอง อ่างทองครับ
วอร์ม มาบ่อยไหมครับอ่างทอง
มันไม่ใช่จังหวัดที่แบบเฮ้ยวันนี้เราจะไปเที่ยวอ่างทองกันเว้ยมันจะเป็น feel แบบ ผ่านอะ
โอ้โหดูต้นโพนี้เหรอ
ไปเร็วเร็วเร็ว
สวัสดีครับนี่ก็จังหวัดที่34แล้วครับ
เป็นจังหวัดที่ทุกคนน่าจะรู้จักมาเอาเราเลยกว่าจังหวัดที่34ครับจังหวัด อ่างทอง จังหวัดมันจะใหญ่ขนาดไหนกันเชียว โอ้โหโคตรใหญ่โคตรคุ้มนี่ครับดูเอาล็อกทีนี่เห็นไหมอ่างทองตรงนี้ครับ
แม่งจะไปสิงห์บุรีแล้วเนี่ย
นี่ครับ จังหวัดอ่างทองคือที่นี่ครับนี่คือวัดสังกระต่ายมันมีต้นโพ
ที่ไหนครับ
แล้วต้นโพต้นเนี้ยมันเป็นต้นที่เขาได้ขึ้นทะเบียนเป็นรุกขมรดกแห่งแผ่นดิน
อะไรครับ
โครงการนี้เหมือนเป็นโครงการของกระทรวงวัฒนธรรม
อ่า
อ่า
ที่เขาจะขึ้นทะเบียนต้นไม้ที่แบบมันมีอายุเยอะหรือมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ให้แบบเป็นแบบต้นไม้ที่อนุรักษ์เอาไว้อย่างเงี้ยซึ่งอันนี้น่าสนใจมากคือต้นโพเนี่ยมันขึ้นกับโบสถ์เก่าเนี่ยแล้วมันขึ้นแบบดูสวยมากอะ
โอ้ยต้องมาอินเสิร์ตอีกทีเนี่ย
ดูเป็นศิลปะมากก็เลยคิดว่าอ่างทองที่นี่น่าสนใจที่จะเอามาถ่ายรูปเอามาเล่าเรื่องราวนะนั่นเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าถ้าต้นไม้ขาดเราเนี่ยมันอยู่ได้สบายๆเลย แต่ถ้าเราขาดต้นไม้มันเดี๋ยวเราตายแน่นอน
อืม
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้วถ้าไม่มีคำว่าตายห่า
ตอนแรกนี่เขากะจะแบบ ขึ้นเป็นคำคมแล้ว
เออกำลังซึ้งเลยอะ
เออ
เดี๋ยวเริ่มถ่ายรูปตรงนี้กันนะครับเดี๋ยวนี่ผมว่าจะให้ต้นไม้อยู่ครับเป็นฉากหลังของน้องวอร์มครับให้ความร่มเย็นแก่น้องวอร์มแล้วน้องวอร์มก็จะทำหน้าร่มเย็นครับเดี๋ยวทำหน้าร่มเย็นสิครับ 1 2ชอบไหมครับ ไปย้ายที่เลยไป
จังหวัดต่อไปกันนะฮะ ไปอีก
จอดแล้ว จอดอะไรวะ
มึงให้มึงเดาอะ
ลพบุรี
ผิด
จอดอะไร
มึงลืมจังหวัดนี้ไปได้ไงวะ
สิงห์บุรี
ผิด มึงลืมไปได้ยังไง
สระบุรี
เฮ้ย เฮ้ย ถูกกันได้ไง
จริงไหม ไปไงวะเหี้ย
อ้าวง
เราอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
งเป็นแก่ตาแตกเลยเหี้ย
เราไม่ได้อยู่ติดสระบุรีไม่ใช่เหรอฮะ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  ว้าวสระบุรี สวัสดีครับนี่เราเข้าสู่จังหวัดที่33เท่าไหร่
และนี่คือจังหวัดที่ 34ครับนี่คือจังหวัดสระบุรี
34 เดี๋ยว 33ที่อยุธยา34ที่อ่างทองอันนี้35
โอ้ใช่ครับและนี่คือจังหวัดที่35ครับจังหวัดสระบุรีเป็นจังหวัดที่เราผ่านมาบ่อยมากนี่ครับเดี๋ยวช่วงแรกครับช่วงอันล็อกจังหวัดมาเริ่มอันล็อก
สวัสดีครับพี่ พี่มาทำอะไรเนี่ย
มาถ่ายแถวเนี้ย
รายการครับ โอ้ อู้ดีเลยเนี่ยพอดีผมมาดูแลที่นี่แบบมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ
อ๋อ
เออไม่ค่อยมีคนมาเลยเนี่ยเห็นพวกพี่มันมาเนี่ยพี่ผมก็ดีใจนะครับผมพอดี
โอ้ยไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร
พอดีผมมาฝึกงานที่นี่ครับผมรู้เชี่ยวชาญเรื่องปุ๋ยอย่างดีครับผม
ลองลงปุ๋ยสูตร500คืออะไร
มัน อ่าปุ๋ย
มานี่มันก็ถึงช่วงของการ
อันล็อกจังหวัด
เฮ้ยอ้าวหายหมดแล้ว
ควายเอ้ย
อุ๊ยอันนี้คุ้มยังที่จะขุด
เฮ้ยพอได้เนี่ยอย่าอยู่สระบุรีสระบุรีนี่มาคุยเราเลย
สระบุรีครับสระบุรี ว้าว
ว้าวดูนี่สิครับ
ภาคกลางเริ่มสมบูรณ์ขึ้นมา
ภาคกลางเริ่มสมบูรณ์ละภาคกลางนี่เก็บมันจริงนี่
ใช่ครับ
สระบุรีอ่ะคือที่เนี่ยผมไม่เคยมาตั้งท่าจะมาหลายรอบละชอบปิดที่เนี่ยความพิเศษของมันคือ
อะไรครับ
ที่นี่คือต้นแบบของทุกอย่างในประเทศไทยครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ใช่แค่สวนพฤกษศาสตร์เพราะว่าที่นี่คือสวนพฤกษศาสตร์ภูแคครับสวนพฤกษศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทย
ทำไมเป็นที่ไหนก็มีแต่แห่งแรกหมดเลยมึงโม้ปะเนี่ยฮะ
มึงก็อ่านประวัติอีกควายเอ้ยคือที่นี่ตั้งมาตั้งแต่ปี 2484 คือตั้งมานานมากแล้วแต่ว่าจุดเนี้ยคือเป็นจุดที่หนึ่งคือผมไม่เคยมาด้วยสองคืออยากมาแบบดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
แล้วที่นี่มีอะไรเด็ดๆมั้งครับ
จริงๆสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยหลักการมันคือการแบบว่าจัดพันไม้เป็นหมวดหมู่เว้ยจัดมันเป็นสวนสวยๆอ่ะแล้วอีกอย่างที่เนี่ยดีมากเลยคือแบบมันอยู่ในเส้นทางที่แบบมันไม่ไกลเกินไปของสระบุรี
แล้วคุณต้องไปทำงานต่อไหมเนี่ย
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำงานต่อแล้วครับผม
โอเคงั้นไปซะ
บ้านแล้วเราไปถ่ายรูปกันนะ
เราจะเดินไปตรงนู้นกันนะครับเมื่อกี้เดินไปผิดทางไปลุย ลุย
นี่คือคอนเซ็ปต์อะ first
เฮ้ยคนสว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 ยมองมานี่ว้าวมองมาครับโอเค3 2 1ว้าว
first in Thailand
เอาได้ดีได้ดีนะต้องตึงๆดี เห็นคร่าวๆแล้วเมื่อกี้
ไหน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 
ดูเองไปดูเองไปดู
ไหนนะครับ ไหนดูโอ้โห
เย็ดเค เย็ดเค
เนี่ย the first in Thailand โอ้โหสวยสวยมาลูกรวมเลย the first
in Asia the first in Asia
The first in Asia.
เดี๋ยวเราไปจังหวัดต่อไปกันเลยดีกว่าเพราะมันช่วงนี้มันโอ้โหเหลืออีกตั้งหลายจังหวัดแล้วมันเหลืออีกไม่กี่วันเองมันต้องไปต่อแล้วไป
ผมก็จะ insert นะครับ แต่ผมว่าผมไม่จำเป็นต้อง insert มากแล้วล่ะเพราะว่ามันมีคนที่ไปนู่นแล้ว
ทำไมครับ ถือเข็น ทำงานหนักมาก ทำงานหนัก ไปไปไปวะ
เฮ้ยวอร์มเปลี่ยนไป
ใช่แล้วไงเพราะว่าวอร์มกลายเป็น The First แล้ว
อะไรวะ
ไปจังหวัดต่อไปครับไปจังหวัดลพบุรี
ตอนนี้เราเก็บมาได้ประมาณ3จังหวัดแล้วตอนนี้จะเป็นจังหวัดที่4อยุธยาอ่างทองสระบุรีนี่จะเป็นลพบุรีวันนี้ผมมีความมุ่งมั่นอย่างมากที่จะเก็บให้เราทำลายสถิติให้เป็น6จังหวัดต่อวันนี้เราจะไปจบที่ชัยนาทเราจะไปนอนเดินเล่นที่นครสวรรค์
ไม่เนี่ย
ไม่รู้ไง เข้าจังหวัดลิงแล้ว อู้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 เก้า
ที่จังหวัดที่36ครับจังหวัดลพบุรีครับตอนนี้เราก็ขับรถมาให้สักพักแล้วตอนนี้ก็มาถึงแล้ว จุดที่เราจะมาทำการเช็คอินถ่ายรูปกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด
ลพบุรี
ลพบุรีและนี่ก็คือเขาพญาเดินธงแล้วที่ไอวอมพามาแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเรามา
ไป
unlock จังหวัด
อันล็อกจังหวัด
กันก่อนดีกว่าไหนลพบุรี
ใหญ่เลยคุ้มเลยจังหวัดนี้ครับนี่ครับนี่ครับลพบุรีเห็นไหมเนี่ย ขูดกันเลยดีกว่า เนี่ยเป็นรูปลิง เมืองลิง
เป็นยังไงบ้างครับคุณวอร์มจังหวัดนี้
ลพบุรีทุกคนก็คงจะรู้จักในนามของเมืองลิงใช่ปะต้องบอกว่าธรรมชาติในจังหวัดลพบุรีเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะมีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าด้วยเว้าๆขึ้นไปบนทางเหนือของลพบุรีเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาอีกอย่างหนึ่งที่เราน่าจะรู้จักกันดีคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เก็บน้ำแล้วก็แบบช่วยบรรเทาความท่วมได้เยอะมากแล้วก็มีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์ในเขื่อนด้วยลพบุรีเนี่ยมันยากตรงที่ว่ามันอาจจะไม่มี landscape ที่มันดูสวยอะไรขนาดนั้นถูกไหมแต่มันมีที่หนึ่ง
ก็คือ
ที่เรามายืนจุดเดียวแล้วมามองเห็นทุกที่ที่เราพูดไปเมื่อกี้เพราะฉะนั้นที่นี่แหละครับเขาพญาเดินธงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิวที่เขาพญาเดินธงแล้วก็ไปถ่ายรูปกันเลยดีกว่า
คือมึงกำลังจะบอกว่าถ้ากูเดินดูตรงนู้น
ใช่
กูเห็นทุกอย่างที่มึงพูดมาหมดเลย
ใช่ไป
ขอให้มันจริง
โอ้โห
เหมือนตอนโปรเจกต์นั้นเลยอ่ะ
ครับโอ้โห
เหมือนตอนโปรเจกต์แชงไลท์เลยอ่ะ โห
ดูสิครับ
ดูสิ
ดูเขื่อนป่าสักทั้งเขื่อนอะในภาพเดียวอะไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปถ่ายรูปกันเลยดีกว่า
1 2 3พอใจแล้วเดี๋ยวเราถ่าย thumbnail กันเลยครับ โอเคเสร็จแล้วที่ลพบุรีเดี๋ยวย้ายที่กันแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเราทำภารกิจเก็บให้ได้6จังหวัดภายในวันนี้ ไปลอยต่อ
ไป
ตอนนี้น้องวอมกำลังจะไปบินโดรนนะครับกับ footage ลงเขาพญาเดินธงสวยๆนะครับเดี๋ยวจะมี insert ขึ้นมาตรงนี้ครับ
นี่แหละสิงห์บุรี
แล้วเราก็ถึงสิงห์บุรีแล้วตอนนี้ก็ขับรถมาเป็นเวลาเกือบชั่วโมงกว่าตอนนี้เราใกล้ถึงสถานที่ที่เป็นจุดหมายของจังหวัด สิงห์บุรีแล้วนะครับ
หน้าขาดอะไรใช่เลย นี่ล็อกนี่ล็อกนี่
กูไม่จอดกูจะจอด
ตอนนี้แหละตอนนั้น
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี
และนี่คือจังหวัดที่37ของเราครับ
37แล้วเหรอวะนึกว่า36
มา
แล้ว
unlock กัน
มันเจอแล้วได้ไปดีสักทีนึงเอาไปดู
นี่โอ้โห ดู เล็กกระตีดหนึ่ง
มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอ่ะรีบรีบรีบขูดให้มันไปดีสักทีอ่ะ เมื่อพูดถึงสิงห์บุรีแน่นอนมันก็คือจังหวัดแห่งหมู่บ้านบางระจันนั่นเอง
บางระจันบางระจันบางระจันอย่างที่ผมบอกว่าพื้นที่ของจังหวัดสิงห์บุรีอ่ะมันมีความแบบเขาเรียกว่ามีประวัติศาสตร์เก่าแก่ใช่ป่ะมันก็ไม่ธรรมดาอย่างหนึ่งคือมันมีพื้นที่อนุรักษ์เว้ยเป็นสวนลูกชาติที่นี่คือสวนลูกชาติคูเมืองเว้ยพื้นที่ทั้งสวนลูกชาติเนี่ยที่มึงเห็นเป็นป่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนี่คือเมืองโบราณ ชื่อว่าเมืองโบราณบ้านคูเมืองถ้าไปดูในแผนที่ Google Map อ่ะ insert ปิ๊งเนี่ย จะเห็นเป็นกลมๆเป็นคูเมืองร่วมกลมๆเนาะแล้วก็จะเห็นเป็นแนวป่าแบบทึบๆอยู่แค่ตรงบริเวณเนี้ยบันเนาะ
แสดงว่าสถานที่นี้ก็เคยเป็นเมืองมาก่อนนะครับ
ใช่ครับเคยเป็นเมืองมาก่อนแต่ว่าที่ผมรู้สึกว่าพิเศษมากอย่างนึงก็คือที่นี่คือป่าธรรมชาติแห่งสุดท้ายของจังหวัดสิงห์บุรี
แห่งสุดท้ายเพราะไม่เหลือแล้ว
ใช่ผมก็เลยอยากพาทุกคนมาดูเขาเรียกว่าเมื่อมนุษย์เนี่ยทิ้งเมืองไปอ่ะคนที่มาขึ้นแทนคือใครเนี่ยต้นไม้หมดเลย
ไปกันเลยดีกว่า
ไปเลย
แล้วเนี่ยมันน่าจะมีชื่อใหม่แล้วนะชื่ออะไรครับชื่อว่าน่าจะเรียกว่าป่ากิ้งกือได้ป่าวะผมรู้สึกว่าเดินมานี่เป็นกิ้งกือลายทางเต็มไปหมดเลย
ว่าตรงนี้แหละทุกคนเราจะให้วอร์มยืนตรงนี้แล้วก็เป็นธรรมชาติอบล้อมเพราะว่า represent ความเป็นป่าแห่งสุดท้ายของ จังหวัดสิงห์บุรีนะเดี๋ยวเราเริ่มถ่ายภาพกันเลยลุย นะครับแล้วอู้มองหาของครับ ป่าแห่งสุดท้ายของประเทศไทยครับ โอเคมองงั้นอะ ว้าว
1 2 3 เสียงของฝนหรือเปล่า
ไปแล้ว ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอเชี่ยทำไงวะเนี่ย ไอเตอร์ถือใจไป จริงไหมเนี่ย เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วแฟด เชี่ยแล้ว
ไปรีบไปจังหวัดต่อไปเพราะฝนกำลังจะตกแล้ว
go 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 go
อยู่วิ่งอย่างกันหนัง
ฝานี่คึมเลยอะ
คึม แล้วที่ต่อไปจะไหวไหมเนี่ยคุณวอม ชัยนาทจังหวัดที่6ของวันพอเข้าจังหวัดชัยนาทปุ๊บเหมือนเรากำลังขับเข้าไปในพายุเลย ดูดิ
ลองดูว่ามันแรงจริงเปล่า
อย่า ยา
โอ้โห แรงจริงด้วยนี่เหมือนจะมีความหวังครับทุกคนเพราะว่าเหมือนข้างหน้ามันฝนมันจะหยุดมันดูฟ้าโล่งๆแปลกๆข้างหน้าสาธุขอให้ฟ้าเปิดลงแชงแมน
ฟ้าเปิดฟ้าเปิด ฟ้าเปิดแล้ว ไปเว้ยจังหวัดที่6กูทำไม่ได้กูทำไม่ได้ จะลุย กูจะไม่หยุดจนกว่ากูจะสำเร็จแต่เมื่อวานกูยังร้องไห้จะกลับบ้านอยู่เลยใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรครับ
มา
ไป let's go เอานครสวรรค์
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดที่38
38
38โอ้ ถ้าเทียบสัดส่วนนี้มันแทบจะครึ่งครึ่งแล้วนะเว้ย
ใช่ใกล้แล้ว
ชัยนาท
ชัยนาท
นี่ครับชัยนาทหุ้ยพื้นที่ใหญ่พอสมควรนะมา
นี่ครับ
คือครับชัยนาทเนี่ยเป็นจังหวัดที่ พื้นที่ป่าพื้นที่อะไรก็พอมีอยู่นะมีภูเขาอยู่ทางแบบตะวันตกของจังหวัดอยู่ตอนแรกผม
ก็ใหญ่อยู่นะ
กะจะไปอีกที่นึงเป็นป่าชุมชนแต่ว่าอยู่ไกลมาก
อ่า
ผมเลยปรับมาที่นี่เพราะว่าผมเพิ่งมาเจอ
อืม
story ที่น่าสนใจมากของที่นี่
ทำไมวะ
คืออะไรครับผม
ที่นี่คือวัดธรรมมูลครับคราวนี้ที่วัดเนี่ย
อืม
เรามีภูเขาหลังวัดใช่ป่ะ
เออเออ
คราวนี้ภูเขาหลังวัดเนี่ยมันจะมีแบบ ทางเดินขึ้นไปบนยอดเขาเป็นทางเดินตรงดิ่งแบบดิ่งปื๊ดขึ้นไปบนยอดเขาเลยแบบดูแปลกมากอ่ะ
อ่า
คือจริงๆอ่ะที่นี่มันเป็นเขาเรียกว่าเวลาเราไปดูตาจังหวัดชัยนาทอ่ะ
อืม
เราจะเห็นภูเขาแล้วก็ตาธรรมจักรใช่ป่ะ
อ่า
ซึ่งตาของจังหวัดชัยนาทอ่ะมันคือภูเขาลูกนี้ลูกข้างหลังเนี่ย ที่เราอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ซึ่งอันนี้ผมอยากมาถ่ายให้มันสื่อเห็นว่าคือเขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติเนี่ยมันมีแบบมายาวนานมากพอมองภูเขาเป็นแบบว่าเป็นที่แห่งทวยเทพอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายกันบนบันไดซึ่งเดี๋ยวไปดูว่าบันไดเนี่ยมันมีความมันยังไง
อืม อ่า
ไปงั้นวันนี้เรามาค่อนข้างจะมืดเลย
ไป
ไปไปกันดีกว่าเก็บของ
เราไปกันเลยดีกว่าครับผมไป
ผมว่าจะพยายามไปให้ถึงตรงไอ้ที่เป็นไฟตรงนั้นนะเพื่อให้ไฟมันช่วยเรานิดนึง ไม่งั้นมันจะมืดเกินไป
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เดินตรงเดินตรงก็ได้1 2 3
เจ้าตอนนี้
หนึ่งสองสาม
โอ้นี่ครับ ฝนตก ทางชัน ถ้า ทีมไม่ดีเนี่ยบอกเลยว่า ชิบหายแน่แต่ทีมเรามันสุดยอดครับ
โอ้เป็นไง ไหวไหม
เฮียทีมเรามันเทพว่ะ
เออว่ะ เฮ้ย
สุดยอดครับผม
ทุกคน เท่ากับว่าตอนนี้เรา
เก็บตามเป้าหมายได้
ทำลายสถิติเก่าด้วย
เออ
เฮ้ย
เชี่ยเดี๋ยวมันเทพไว้ซัด
ชนบัตรดิวะ
ชน
ก็
โดนเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เห็น
แต่ตอนนี้เราจะไปจังหวัดต่อไปก็คือจังหวัดนครสวรรค์กันนะครับและวันนี้ผมกับเอเตอร์ทำหน้าที่ช่วง ค่ำนี้นอนไหน เลือกสถานที่ที่ใกล้สถานที่ที่เราจะไปพรุ่งนี้ที่สุดเพราะว่าให้ดีพรุ่งนี้เช้าผมอยากไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นที่สถานที่ที่เราจะไปพรุ่งนี้ด้วย
ฮะ
แป๊บหนึ่งนะไอเรื่องถ่ายไม่เท่าไหร่หรอกแต่เราไม่ได้คุยกันนะว่าเราต้องถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นนะ
เฮ้ย มันจะได้มีอะไรไงเดี๋ยวเราว่ากันแล้วกันนะ
ขอสอบถามที่พักสำหรับวันนี้หนะครับพอดีมีห้องว่างอยู่ไหมครับผม
690อ่ะ เดี๋ยวเราลองโทรเรื่อยๆครับ
โอเคครับเดี๋ยวถ้าสนใจเดี๋ยวจะลองเข้ามาสอบถามดูนะครับผม ที่พักสำหรับ4ท่านนะครับจะเป็นห้องพักแบบไหนครับผม
ถ้า4ท่านจะเป็นต้องเปิด2ห้องค่ะเพราะว่าสูงสุดมีพักได้3ท่านค่ะ
อยากได้ที่พักแบบ490 2ห้องเลยครับ
ได้ค่ะลูกค้าสะดวกให้น้องเบอร์นี้ไหมคะ
เบอร์นี้เลยครับผม
โอเค
จบ
มีวันนี้เรามีที่นอนแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาสู่พื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์แล้ว มากินข้าวกัน
ดูครับ ดูครับไม่เหลือหายไปทั้งตัว What?
เดี๋ยวไปที่พักกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะแบ่งทีมไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่มาก
เรื่องที่พักนะครับ ผมว่าผมต้องไปแย่งชิงห้องนี้
อันนี้คือห้องใหญ่ใช่ไหม
ใช่มา
เอาห้องเล็กห้องเล็กเชื่อพี่
ทำไม
เพราะว่าเราต้องไปเป็นคนที่ซักผ้า
แต่ขอปล่อยยูทูบได้ไหมเอาห้องเล็กก็ได้แต่ปล่อยยูทูบ
โอเค
ชนะเอาห้องใหญ่ไป
2 0 3 0
เอ้า ไอ้เนี่ยมันง่ายขนาดนั้นเลยอ่ะ
มึงรู้สึกไหมว่าบ้านมันเอียงๆเนี่ยมึงลองยืนตรงนี้
นั่นเด็นั่นเด็
เออว่ะไอ้เชี่ย
วิธีการคือเดี๋ยวเราเลื่อนเนี้ยไหลขึ้นมาฝั่งนี้ใช่ปะถ้าตามหลักฟิสิกส์อ่ะมันจะไม่มีทางไหลกลับมาแน่นอนแต่ถ้ามันไหลกลับจะมองห้องเอียง1 2 3
โอ้โหแม่งไหลยาวด้วย
โอ้ยมองตรงๆมองตรงๆไม่ได้ อุ้ยแอร์ติดเอียงแอร์มันติดเอียงวะเนี่ยอุ้ยไม่ใช่แอร์ตรงแล้วแต่ห้องมันเอียง วันนี้เราก็ made it to
นครสวรรค์
นครสวร รค์ แล้ววันนี้ครับไม่ใช่แค่เราเก็บไปได้เยอะครับ แต่เราทำลายสถิติทุกๆวันที่เคยทำได้มา นั่นก็คือ วันหนึ่ง6จังหวัด
เย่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  ดีใจก็ได้
วันนี้ครับก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่แบบเก็บมันมาก เพราะว่าจังหวัดมันเริ่มใกล้แล้วแล้วเราก็เริ่มระบบมันเริ่มมา เพราะว่าเราไป fuck up ที่ภาคใต้มาแล้ว อันนี้ก็จะแบ่งทีมครับ back up กับอาบน้ำไม่ใช่ไปซัก
ผ้า
ผ้า วันนี้ครับคือครึ่งทางของเราแล้วครับ เพราะว่าเราเก็บไปได้
ครึ่งทาง
38 จังหวัดแล้ว ตอนนี้เหลืออีก 39 จังหวัด ผมขอนับว่าครึ่งทางกันมันคือ 49.5% นะอีกวันที่ทำได้ดีครับ แล้วเราก็กลับมาแผนเดิมแล้ว เจอกันนะครับ แต่จำไว้นะครับว่า อุ๊ย ไอ้บ้านเอียง
อุ๊ย ไอ้แพ้เป่ายิงฉุบ มันสาวตาลวด
ไอ้ควายจริงๆอ่ะมึงไม่ควรจะมันนอนห้องนู้นด้วยซ้ำมึง
เออ เออไอ้ควาย
ควรจะอยู่ห้อง
โอเคครับ
เออ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ้านเอียง